สำหรับหัวข้อต่อไปนะคะเราจะมาพูดถึงมาตรการของรัฐนะคะในการป้องกันและแก้ไขการทุจริต ในฐานะที่เราเป็นเครือข่ายนะคะ ของภาครัฐนะคะของหน่วยงานภาครัฐเนี่ยเราก็จะต้องมารู้นะคะว่าเอ๊ะมาตรการนะคะที่ หน่วยงานภาครัฐเนี่ยเขาใช้ในเรื่องของการป้องกันหรือว่าการแก้ไขเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ข้อแรกนะคะรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพ.ศ. 2560 กำหนดไว้ในหมวดที่ 4 ค่ะหน้าที่ของประชาชนชาวไทย บุคคลมีหน้าที่นะคะไม่ร่วมมือหรือสนับสนุนการทุจริตและประพฤติมิชอบทุกรูปแบบนะคะซึ่งถือได้ว่าเป็นครั้งแรกที่รัฐธรรมนูญเนี่ยได้กำหนดนะคะในเรื่องของการป้องกันแล้วก็ปราบปรามการทุจริตเนี่ยให้เป็นหน้าที่นะคะของประชาชนชาวไทยทุกคนเลยนะคะนอกจากนี้ยังมีการกำหนดไว้ในหมวดที่ 5 ค่ะหน้าที่ของรัฐค่ะว่าจะต้องส่งเสริมนะคะสนับสนุนนะคะแล้วก็ให้ความรู้แก่ประชาชนนะคะถึงอันตรายที่อาจจะเกิดจากการทุจริตนะคะหรือว่าประพฤติมิชอบนะคะทั้งภาครัฐนะคะภาคเอกชนนะคะแล้วก็จัดให้มีมาตรการนะคะแล้วก็กลไกที่มีประสิทธิภาพนะคะเพื่อป้องกันและขจัดการทุจริตและประพฤติมิชอบนะคะอย่างเข้มงวดเลยนะคะรวมถึงกลไกในเรื่องของการส่งเสริมนะคะให้ประชาชนเนี่ยรวมตัวกันนะคะเพื่อที่จะมามีส่วนร่วมในการรณรงค์นะคะให้ความรู้นะคะต่อต้านการทุจริตค่ะหรือว่าชี้เบาะแสนะคะโดยได้รับความคุ้มครองนะคะจากรัฐตามที่กฎหมายบัญญัตินะคะซึ่งรัฐธรรมนูญเนี่ยก็ได้เขียนไว้อย่างชัดเจนนะคะอันนี้ก็จึงเป็นที่มาที่ว่าเอ๊ะทำไมเราถึงจะต้องมาเรียนรู้แล้วก็ต้องมามีส่วนร่วมนะคะในเรื่องของการต่อต้านการทุจริตนะคะ อันที่2นะคะวาระการปฏิรูปนะคะการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบของสภาปฏิรูปแห่งชาติค่ะซึ่งตรงนี้ก็จะมีการพูดถึงในเรื่องของการต่อต้านการทุจริตนะคะก็คือมียุทธศาสตร์นะคะอย่างเช่นยุทธศาสตร์เรื่องของการปลูกฝังนะคะค่านิยมนะคะคนไทยไม่โกงนะคะเพื่อปฏิรูปให้คนเนี่ยมีจิตสำนึกนะคะมีวัฒนธรรมนะคะจิตสำนึกที่ เกิดขึ้นจากตัวบุคคลนะคะมีความรับผิดชอบนะคะ รู้จักดีชั่วนะคะรู้ว่าอะไรควรทำนะคะหรือว่าไม่ควรทำนะคะแล้วก็ให้มองว่าการทุจริตเนี่ยเป็นเรื่องที่น่ารังเกียจนะคะเป็นการเอาเปรียบสังคมนะคะหรือว่าง่ายๆก็คือเป็นเรื่องของวัฒนธรรมการต่อต้านการทุจริตนั่นเองนะคะโดยมองที่เรื่องของการปลูกฝังจิตสำนึกนะคะ ต่อมายุทธศาสตร์ที่2ค่ะยุทธศาสตร์การป้องกันนะคะด้วยการเสริมสร้างธรรมาภิบาลนะคะใช้ ธรรมาภิบาลนะคะเข้ามามีส่วนร่วมในการป้องกันการทุจริตค่ะเหมือนกับเป็นระบบภูมิต้านทานนะคะให้กับทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนนะคะภาคประชาสังคมนะคะสามารถนำธรรมาภิบาลเนี่ยเข้ามาใช้ในการต่อต้านหรือว่าการป้องกันการทุจริตนะคะ อันที่3ค่ะยุทธศาสตร์ของการปราบปรามค่ะเพื่อปฏิรูประบบนะคะแล้วก็กระบวนการนะคะ กรณีการทุจริตเนี่ยนะคะก็คือให้สามารถนำผู้ที่กระทำผิดเนี่ยนะคะมาลงโทษนะคะซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้เกิดนะคะความรู้สึกที่จะ เกรงกลัวนะคะหรือว่าไม่กล้าที่จะนะคะทำในเรื่องของการทุจริตขึ้นมาอีกในอนาคตนะคะ ต่อไปนะคะเป็นยุทธศาสตร์ชาติระยะ 20 ปี พ.ศ. 2560 ถึง 2579 ค่ะโดยยุทธศาสตร์ชาตินะคะ 20 ปีเนี่ยก็ได้พูดถึงในเรื่องของ การป้องกันนะคะแล้วก็การปราบปรามการทุจริตค่ะโดยในยุทธศาสตร์ที่6นะคะได้พูดถึงเรื่องของการปรับสมดุลนะคะและพัฒนาการบริหารจัดการภาครัฐนะคะโดยมีกรอบแนวทางนะคะในการดำเนินงานถึง 7 ข้อนั่นเองค่ะก็คือเรื่องของการปรับปรุงการบริหารนะคะรายได้นะคะรายจ่ายของภาครัฐนะคะการพัฒนานะระบบการให้บริการประชาชนนะคะของหน่วยงานภาครัฐนะคะ การปรับปรุงบทบาทนะคะภารกิจแล้วก็โครงสร้างของหน่วยงานภาครัฐให้มีขนาดที่เล็กลงนะคะหรือว่ามีความเหมาะสมนะคะการวางระบบการบริหารราชการแบบบูรณาการนะคะก็คือหมายความว่าทุกภาคส่วนเนี่ยนะคะมีส่วนร่วมซึ่งกันและกันนะคะการพัฒนาระบบบริหารจัดการทั้งกำลังคนการพัฒนาบุคลากรภาครัฐนะคะรวมถึงการปฏิบัติราชการค่ะแล้วก็การต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบค่ะซึ่งตรงนี้นั่นเองค่ะก็จะมีการพูดถึงในเรื่องของการ แก้ไขนะคะการต่อต้านการป้องกันนะคะรวมถึงการปราบปรามการทุจริตด้วยนะคะรวมถึงการปรับปรุงแก้ไขกฎหมายนะคะระเบียบแล้วก็ข้อบังคับต่างๆนะคะให้มีความ ชัดเจนแล้วก็มีความทันสมัยนะคะมากขึ้นนะคะซึ่งตรงนี้ก็ถือเป็นมาตรการสำคัญที่ภาครัฐเนี่ยนะคะนำมาใช้ในเรื่องของการ ต่อต้านการทุจริตนั่นเองค่ะมาตรการอีกข้อหนึ่งนะคะก็คือพระราชบัญญัติมาตรการของฝ่ายบริหารในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตพ.ศ. 2551 และที่แก้ไขเพิ่มเติมค่ะซึ่งหากไม่ได้ทำตามนะคะกรณี ดังต่อไปนี้นะคะอย่างเช่นไม่เป็นไปตามกฎหมายว่าด้วยการอำนวยความสะดวกในการพิจารณาอนุญาตของทางราชการนะคะหรือว่าเป็นเหตุให้เกิดความเดือดร้อนแก่ผู้ใช้บริการหรือประชาชนนะคะทั้งนี้ตามหลักเกณฑ์แล้วก็วิธีการที่คณะกรรมการปปท.กำหนดนะคะหรือว่าเป็นเหตุให้เกิดความเสียหายแก่ทางราชการอย่างร้ายแรงนะคะซึ่งถ้าเกิดมีกรณีแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดสำนักงานนะคะเห็นว่ามีเหตุอันสมควรเนี่ยก็ให้สามารถแจ้งนะคะคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการทราบนะคะเพื่อที่จะดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ต่อไปนะคะแล้วกรณีที่เมื่อได้รับแจ้งแล้วนะคะจากกรณีที่กล่าวไปก่อนหน้านี้นะคะก็จะต้องดำเนินการอย่างนี้ค่ะก็คือหน่วยงานเป็นของรัฐใดนะคะเป็นของ อยู่ในกำกับของใครนะคะมีวิธีการปฏิบัติหรือดำเนินงานนะคะเป็นที่เดือดร้อนแก่ผู้ใช้บริการหรือประชาชนนะคะและส่อไปในทางทุจริตนะคะหรือว่าเป็นเหตุให้เกิดความเสียหายแก่ทางราชการอย่างร้ายแรงนะคะสำนักงานปปท.ค่ะต้องแจ้งหัวหน้าหน่วยงานทราบนะคะหัวหน้าหน่วยงานก็ต้องสั่งการให้มีการตรวจสอบและก็ดำเนินการนะคะหลังจากนั้นเนี่ยต้องมีการแจ้งผลนะคะกลับมาที่สำนักงานปปท.ค่ะภายใน30วันนะคะจากหัวหน้าหน่วยงานนะคะ กรณีที่หัวหน้าหน่วยงานเนี่ยไม่ดำเนินการนะคะหรือว่าไม่ได้รายงานเนี่ยก็จะต้องนะคะแจ้งนะคะหรือว่ารายงานคณะรัฐมนตรีนะคะต่อไปนะคะซึ่งอันนี้ก็เป็น แนวทางในเรื่องของการ ป้องกันนะคะในเรื่องของการต่อต้านการทุจริตด้วยนะคะการป้องกันแล้วก็การปราบปรามการทุจริตนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นมาตรการอย่างหนึ่งนะคะที่ เราก็ต้องนะทำความเข้าใจด้วยนะคะอีกข้อหนึ่งนะคะก็คือโมเดลที่เราเรียกว่า Thailand 4.0 ค่ะซึ่งโมเดลตรงนี้นะคะก็จะมียุทธศาสตร์ที่เป็นการสร้างความเข้มแข็งนะคะจากภายในนะคะเน้นการปรับเปลี่ยนนะคะ4ทิศทางนะคะแล้วก็มีการหยิบยกนะคะมิติของ การเป็นคนไทยนะคะเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์นะคะซึ่งโมเดลตรงนี้นะคะก็จะมีการพูดถึงการปลูกฝังนะคะจิตสาธารณะนะคะการยึดประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่ตั้งนะคะรวมถึงเรื่องของความซื่อสัตย์สุจริตด้วย และมาตรการนะคะอีกข้อหนึ่งก็คือยุทธศาสตร์ชาตินะคะว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตค่ะซึ่งตรงนี้ก็มีการกำหนดนะคะประเทศไทยนะคะต้องเป็นไทยแลนด์ใสสะอาดค่ะนะคะไทยทั้งชาติต้านทุจริตค่ะซึ่งตรงนี้ก็มีการกำหนดยุทธศาสตร์นะคะในเรื่องของ สังคมที่ไม่ทนต่อการทุจริตค่ะมีการสร้างวัฒนธรรมต่อต้านการทุจริตนะคะปลูกฝังนะคะความพอเพียงความมีวินัยนะคะซื่อสัตย์สุจริตมีจิตสาธารณะจิตอาสานะคะแล้วก็การเสียสละเพื่อส่วนรวมนะคะมาตรการตรงนี้ก็นะคะเป็นมาตรการที่หน่วยงานภาครัฐนะคะนำมาใช้ในเรื่องของการป้องกันแล้วก็การปราบปรามการทุจริตค่ะค่ะสำหรับมาตรการของรัฐนะคะในการป้องกันและแก้ไขการทุจริตนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกฎหมายนะคะหรือว่ายุทธศาสตร์ต่างๆนะคะตรงนี้ซึ่งเรารู้แล้วเนี่ยนะคะเราก็สามารถที่จะเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งนะคะใน อยู่ในกระบวนการของมาตรการเหล่านี้ได้นะคะ